กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน พบพ้อกันนี่แหละพี่น้องกับหมอบ้านนอกหาก็นอนตื่นพี่น้อง นอนตั้งแต่ สิบโมงเช้าพี่น้องหาก็ตื่นมาเที่ยงพี่น้อง หิวนอนแฮง สิโทรมื้อนี้สิโทรไปเล่นน้ำมัน พอพอพามเพิ่นพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิโทรติดหรือบ่เพราะว่าหลายเดือนแล้วบ่ได้โทรเนาะ สองเดือนแล้วบ่จักบ่ได้เห็นหน้ากัน โอเคพี่น้องได้สิโทรไปหาเพิ่นก่อน เอออย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอบ้านนอกกันเด้อพี่น้อง ให้เขาบุกมาส้มก็ฝากติดตามหมอบ้านนอกเด้อพี่น้องเด้อ อ่าไปติดตามชมกันพี่น้องว่าสิโทรได้หรือบ่พี่น้อง
เออยังอยู่วันน่ะลิ้น
บ่ได้หยุดแล้ว
ลิ้นลิ้นนอกมือเก่าวะ
เออเล่นนมงัวคือเก่า
อืม เพิ่นไปใช้สะลุงเพิ่น
เด้หนังสปอร์ตอยู่นี่แหละ เนี่ยสปอร์ตอยู่นี่แหละ ย่าอยู่
<laughs> เออ
บอกเลยแล้วเราเลยยินอยู่ มึงสิไปใส่แล้วก็
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังปาดเสื้อก็บ่ได้ใส่
<laughs>
คือจ้อยกว่าเก่าบัดนี้
ว้าวบ่ได้
จ่อยลงกว่าเก่า
ไปหาหนูเสือเห็นไปเสือ
จ้อยลงกว่าเก่า
เออ เจอลงหน่อยหนึ่งแล้วเหยยกทั้งนมแล้วก็หายขี้งัวขี้หม้อ
บ่ได้ไปเล่นทางไหนก็นอนอยู่หมดมื้อทางนี้ก็ดิ นอนเฮาก็ตื่นแล้วนอนเฮาก็ตื่นแล้วนี่นะ
โอ้ ย โอ้
คือมีมีเฟซตัวหนึ่งนะอัน ของเจ้าบ่
เออ อืม ของตีน้ำกันนี่แหละตีน้ำบอลบ่
เออ
อืมตะกี้เราล้านก็เจ้าเฮ็ดนั่นบ่ถือเด้ว่าเฮ็ดตีหน้าบ่แล้วเขาเขียนบ่ถือแล้วเฮ็ดใหม่บัดนี้
เออเออ
ชื่อใหม่เหอะชื่อใหม่แล้วเปลี่ยนเพจใหม่
อืม
ตัวนี้มันก็ใส่ได้อยู่หากยามมันตาย
โอ้ยมันสิไปตายไส
ห้อยตายให้แล้วรถไถเหยียบจังหวะรถไถตัวเต้ครับไปบ่อยอยู่รถไถเหยียบ
โอ้ เออ
หน้ามันแตกบ่แล้ว
แต่แล้วคันรถไถเหยียบมันก็
โทรได้อยู่
คันจะไถลายตัวไถเหยียบมันอาจจะตายก็มี
นั่นแหละเจ้าว่าตั้งตัวนั้นเพื่อว่าเอ็นเด้
อืม
เพื่อเจ้าอยากโทรมาเด้เขาว่าตัวนั้นก็โทรได้ตัวนี้ก็โทรได้โทรได้บ่ชอบ
ไม้ ไม้ ไม้ละอยู่ได้แล้วบ่ขึ้นมาบัดนี้
บ่บ่ขึ้นแล้วพอมันก็ลงไปแล้วมันสิขึ้นมาอยู่นำผู้ใดล่ะบาด
โอ้พ่อไปลงสะพ่อบ่เห็นบ่เห็นขี่รถคุมื้อนี้บ่เห็นล้อคุมื้อนี้ ลงแล้วพ่อเพิ่นน่ะ
เหตุงานเลยฮะก็เริ่มเหตุงานบ้านมื้อชื่นนั่นกับเมื่อวานนี้กับมื้อนี้สามมื้อเลย
เออ อืมๆๆอ่าเบิ่งว่าบ่ได้โทรแต่หึงแล้วเป็นเดือนหลายเดือนแล้วมึงโทรลองเบิ่งว่า
ไม่ได้แล้วเฮ้ยมีแต่อีตาคันค่ำโทรมาตอนตะกี้อีกแบบ
เออเออล่ะ
ถ่ายคือจะถ่ายหั่นแหละ
เอ
จะเฮ็ดแบบเจ้าหั่นแหละ
อ อืม
แต่ก็จักมีคนติดตามเท่าไรข่อยก็บ่ได้เข้าเบิ่งเลยบ่มีเวลาเข้าเบิ่ง
อ่าๆๆ
เราบ่ได้เข้าเบิ่งมีเวลาก็อยู่หักบ่ได้เข้า
อืม บ่ได้ถ่ายได้เนี่ยถ่ายตั้งแต่ตั้งแต่ล่าสุดตั้งแต่ถ้าเจ้าลงแล้วก็จักถ่ายคลิปหยังอีกแล้วก็ แล้วก็บ่ได้ถ่ายอีกฮะก็ถ่าย
ถ่ายเพิ่นถ่ายเพิ่นโทรมาแล้วพอดีรีดนมยังบ่เช้าพอดี
อืม ฮะก็ถ่ายอีกวางหนึ่งนี่
เพิ่นรีดนม
มันบ่พอได้ถ่ายคือว่าน่ะ
เออ คนบ่ยาเบิ่งแล้วบ่คน เอฟ ซี เอฟ ซี ก็ได้เช้าแล้วบ่
เขาเขาเขาอยากยาแล้วเขาถามหาแต่แต่เจ้าอะแหล้ว
บ่ เอาถามหากะ
เออ
เจ้าก็ถ่ายแล้วเจ้าเขาก็สิเข้าเบิ่งสิ
เอาเอายังลงกับบ่เห็นเอายังลงกับบ่เห็นบ่เห็นคนเบิ่งร้อยปลาย
เจ้ากิน เจ้ากินนะนะเด้อคอยลอย
อืม
ในมากัน ไอ้ในหมักไอ้ พระอีหุ่มนะพระอีหุ่มปะบ้านนับบ้านนะ
อยู่หุ่มบ้านนะ
เออยำกินเลยยำกินมันแก่ๆนะเอามายำกินเลย
อืม
เศร้าไอ
ไปซื้อยาอัน ยาฝรั่งยาดีไอของฝรั่งเขาว่ามันเศร้าคักเอาไปซื้อซั่นอยู่ปากซองผม แพงละสามสิบพันหาหาก็กินวังหนึ่งนี่วังเช้านี่
อืม
หาหาก็
ใครแน่บ่
คือว่าไข้แน่ว่าตื่นมาก็เห็นไอวังหนึ่งนี่เอาหอกหอกวังหนึ่งเลยนะ
แน่ก็มันถือแล้วค่ะว่านั่นน่ะ
อืม สาธุ
อันนี้ก็ยังว่ารีดนม
ไอหึง
รีดนมสิบ่ได้
คันได้ไอละหึงระดับสิบปลายมือ
ของเพิ่นรีดผู้เดียวเด้ของเพิ่นมีแต่เพิ่นรีดข่อยเป็นคนละคนตะละนำกันนี่แหละ
เออ เออเออลิ้นนมมันก็ม่วนอยู่นะคันลิ้นนม
เพิ่นรีดผู้เดียว เออบายนมงัว
คันคันบายนมแล้วมันม่วน
นมงัวนมใหญ่ๆเด้ <laughs> บ่เว้าแล้วความใหญ่
เป็นเป็นได
เพิ่นเอาเห็นเพิ่นเอาลงเลย
อืม
นั่นแหละ
นี่เด้นี่นี่คอยได้มาเนี่ย
ตัวไหน
โน โนโอ้ยไปใกล้ๆนี่เลย
นกเข้า
นกข้าวเออ เอามาเลี้ยงว่านั่นน่ะ
อ่า อาบน้ำให้มัน
โอ้โห เออลูกมันว่ามาเลี้ยงนะ
ที่ส่งมันเมื่อหาเจ้าอยู่เจ้าผู้มักนก
เออคำนั้นเออ โอ้ย บ่ได้บินเลยบ่นั่นน่ะ
แล้ว
เออ
ต้องเลี้ยงมัน เดี๋ยวเดี๋ยวก็คอยเลี้ยงแล้วหั่นแหละ
เออ
บินน้ำคอยหา
เอาเอามาแต่น้อยๆบ่
บ่ บ่ได้น้อยปานใด
เออ
แล้วมันก็บินไปนั่น จับหลังง่วงง่วงสเตหัวข่อยแล้วนี่
<laughs> อาบน้ำให้มันบ่หนาวจ้องแจงเขาบ่
บ่เหมือนกันมันฮ้อนได้อากาศมันฮ้อน
เออ อาบน้ำมันก็
จัก
มันก็อาบมันก็ให้อาบแม่นบ่
ว่าจับปุ่มลงหมดแล้ว
โอ้
แนวผมลงนะ บอกว่าอย่าเอาลงอย่าเอาลง
อืม
นกก็หลายหลายกว่าอีเลยเอ้ย
หนูแห่งสิหลายซะแม่นเนาะ
เออหนูนี่ก็ทุ่งนานี่ก็ใต้ทุ่งยังหนูนี่ก็ได้
โอ้ยผู้มักซะห้วย
คนมักคนมักไปหาเยื่องนี่บ่ว่า
อืม
ทำมากันเมื่อเฮ็ดเวียกเลยกัน นอน
บ่ได้หาจักเทื่อนะไปกินจะซื้อเอา ซื้อแต่ละพันสองพันมาไว้แล้วก็แล้ว
ของกินน่ะวะ
เออของกินน่ะกับข้าวเฮาน่ะ ไปตลาดแล้วก็ซื้ออีกไปพ่วงมาแล้วก็พ้นบ่ได้เวลาไปหาดอกมัน
อ่าๆ
เหลือหันแล้วก็พักผ่อนเนาะมันบ่ได้ลูกแต่ตึกแล้วมันก็บ่มีเวลาไปหา
ๆอืมอืม เออ
ซื้อเอาซะ ยากหลาย
อืมอืม
เฮ็ดแนวมันสบายตัวเองก็พอนะ
<laughs>
อืมเหลือเท่าใดก็เหลือว่ะ
เออ แม่นแหละ
เหลือเท่าใดก็อย่าวะ ซื้อกิโลดว่ะอยากก็ได้แต่ซื้อ
เป็นใดอยู่ดีมีแห้งบ่ตีแถวบ้านเฮา
ก็อยู่ดีแต่ผู้อยู่ดีผู้อยู่บ่ดีก็ ไปนำก็มีคือว่าหั่นแหละ
เข้าแม่เด้
เออก็ใครสบายดีอยู่
เสี่ยวแหละ
บ่เข้าบ่ได้หยุดให้จักวันเลยเด้อนี่เนาะ
ว้ายก็รีดนุ่มก็หยุดงัวเขาก็ห้องตายกะกากแล้วมันเจ็บนม
มันเจ็บนมเนาะ
อืม บ่ได้มีมือหยุดนะ
แค่ดอกเฮ็ดเฮ็ดงานนำนม
ขนาดไข่อยู่ก็ยังรีดนะหนุ่ยคนรีด
คอยนะมือนะไข่จนสั่นบึนๆ
อืม เออก็รีดคือเก่า
รีดเสยเข้ามากับบ่ได้อาบพอน้ำต้มผมนอนเสย
เด้อ
จักขี่งัวขี่หยังบ่สน
คนบ่คนในนั้นคนบ่คนอีก
เฮ็ด
อีกข้านะจ้า
เฮ็ดเฮ็ดงานน้ำนมใครอีดอกหวะ เฮ็ดงานน้ำนมมันสิบ่เมื่อยปานใด
อืม
อ่าก็บ่เมื่อยก็พอเฮ็ดอยู่ โอ้ยกำลังบอดกับเมื่อยและงานน้ำนมบ่มีเวลาพักเลยข่อยออกมางานที่ข่อยย้ายมานี่ว่าบ่มีเวลาพักเลย
เออ
โอ้ยเฮ็ดเบิดมื้อเบิดจนตื่นแต่ตีสี่
มันอันนั้น แต่แหละไป
จนบ่ายบ่ายโมงจึงได้กินข้าวเช้า
ไป ไปใจ
อันตื่นไปรีดนมเพิ่นน่ะ
อืม
<laughs> บักลง เพิ่นก็มีเฟซเพิ่นได้บักไม้น่ะ
ไผไหมนะ
บักไม้นี่แหละเออ ตามไหน
เมื่อไรสิเข้าไปเบิ่งว่าสิเข้าไปเบิ่งมาแล้วไหมเด็กลาว
เออ เออเขาตั้งให้
อืม
เขาก็ซื้อเฟซ
พ่อเพิ่นลงไปเฮ็ดงานหยังซะพ่อเพิ่นน่ะ
จาก
ว่าส่งของ
เออ เอาบ่ได้ไปอยู่นำกันกับแม่บ่ซะ
มีแต่ไปหากันอยู่เขาเฮ็ดงานคนละบ่อน
โอ้
เฮ็ดร้านอาหารบ่ได้ที่เอาไป
อืมอืมอืม เมื่อยได้ไปแต่ไปแต่จากลงไปกรุงเทพบ่ได้เงินได้คำไปแต่จากลงไปได้แต่ว่าขึ้นไปขึ้นว่าโอ้ยอยากลงกรุงเทพเด้คือฐานะบ่ได้เงินได้คำ
เออเศร้าเศร้าเศร้า
อยู่ได้จะมาถูกแต่อยากมีพ่อได้พ่อกินแล้วก็อยู่อดอยู่บ้านเฮา
อยู่บ้านเฮามัน
ข้อยยังบ่ได้ว่าข้อยสิลงมาได้ข้อยบ่ได้เคยคิด
อยู่บ้านเฮาน่ะแม่นอยู่คันเฮาบ่มีหยังน่ะพอมาคือลุงนี่ลุงว่าได้มีหยังพอมาอยู่
โอ้ยก็มาแล้วก็คิดฮอดลูกฮอดเมียกันมานำกันเบิดไข่ละบ่จะบ่คิดฮอดไผ
<laughs> แม่นอยู่
กันมาแต่ตัวเองบ่ห่วงลูกห่วงเมียแล้วก็ห่วงเวียกห่วงงานห่วงไปเบิดเลยแหละ
คอยร้อยบ่มาดอกเรามีหน้าที่อยู่
เออหั่นแหละ
มีแต่คันแม่นว่า คันแม่นนานพร้อมหน้าพร้อมตากันให้ไปสิไปได้ ว่ามีมันก็ก็คือเห็นนั่นแหละมีก็
แม่นแล้วนะ ข่อยยังว่าลูกเต้าข่อยก็บ่ได้เขาก็บ่ได้ยากเนาะ
อืม
อยู่ก็มันจะอยู่ท้องเขาแต่ละอยู่เฮือนน่ะมันสิมีหยังล่ะบัด
อืมอืมอืม
รถก็อยู่พุ่นมา
ก็แม่นนั่นแหละ
มาก็ไปหาแม่อันผมนั่นสินะมันบ่ได้มีแนว สิว่ายากอะนะ
อืมอืม ท่านนี้แล้วสาปาลุงได้เวลาสิโทรหาเล่นไหมเฮาสิไปหา อันนั้นก็
โอเคโอเคคันได้จังคันว่าจะถ่ายจังโทรมา
เออเออ เออเออโอเคโอเค